ครับผมก็สวัสดียามเย็นนะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา ดูลูกเป็ดลูกไก่นะครับลูกเป็ดบาบารี่นะครับออกมาใหม่อีกแล้วนะครับแล้วก็มาอัปเดตลูกหมูจิ๋วด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ อาจจะคลิป วันเว้นวันนะครับก็คือว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงของฟาร์มนิดหน่อยนะครับก็คือบางทีอาจจะย้ายไก่ย้ายเป็ดนะครับ แล้วก็ ทยอยขายออกนะครับ ทยอยขายเป็ดขายไก่ออกนะครับช่วงนี้เป็ดบาบารี่ของผมก็ เหลือน้อยแล้วนะครับวันนี้เพิ่งจับไปอีก10ตัวนะครับก็คือจับไปทำขายนั่นเองนะครับวันนี้มาซะเย็นเลยนะครับเพราะว่าไปเอา เป็ดที่จ้างเขานะครับ แถวนี้จ้างเขาทำตัวละ20 บาทนะครับเป็ดบาบารี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูลูกเป็ดกันนะครับ เนี่ยครับไหนเนี่ยครับ ก็ยังไม่ได้ขายนะครับก็อีกประมาณวันสองวันนี่แหละครับ เนี่ยครับ เขาสั่งไว้40ตัวนะครับ ในนี้มีประมาณสัก50น่าจะได้ครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่แม่เป็ดฟักออกมาอีกนะครับออกมาอีกประมาณ 5-6 ตัวนะครับ สำหรับเป็ดบาบารี่นี่ ถ้าฟักแบบธรรมชาตินะครับให้แม่เป็ดฟักมันจะเปอร์เซ็นต์ออกดีกว่าเข้าตู้นะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ฤดูกาลนี้มันร้อนนะครับไข่เชื้อเสียเยอะมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูเป็ดบาบารี่ที่เหลือกันก็เป็นแก๊งเป็ดบาบารี่นะครับส่วนมากจะเหลือแต่ตัวเมียนะครับตัวผู้เหลือน้อยกว่าตัวเมียแล้วครับ นี่ครับลูกห่านครับ เริ่มโตแล้วครับ ก็เป็ดบาบารี่นี่ขายตัวผู้ไปเยอะนะครับตัวผู้นี่จับไปประมาณ20ตัวน่าจะได้แล้วนะครับ ในช่วงสงกรานต์เนี่ยขายดีนะครับ ก็คือผมเอาไปขายมาที่หนึ่งแล้ว พอคนเห็นเขาก็สั่งต่อนะครับ คือ เดี๋ยวนี้ก็เก็บไว้ให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เหลือน้อยแล้วครับ เหลือประมาณสัก20นิดๆนะครับ21 22ตัวนี่แหละครับประมาณเนี้ยครับ เนี่ยครับส่วนมากจะเป็นตัวเมียครับ ผมก็เริ่มทับกันอีกแล้วครับนี่ครับ ตัวใหญ่ครับ ช่วงนี้มันแรงนะครับนี่ครับต้นกล้วยนะคอหักหมดนะครับ <laughs> ดูว่า หักมานี่ผมก็เดี๋ยวผมก็ตัดไปเนี่ยครับตัดไปสับให้เป็ดให้ไก่กินนะครับ เราไปดู เป็ด กากีแคมเบลกันบ้างนะครับ เนี่ยครับ เป็ดกากีแคมเบลก็แช่น้ำทั้งวันนะครับเล่นน้ำทั้งวันนะครับมันร้อนนะครับร้อนถึงร้อนมากนะครับ คือกลางวันนี้ไม่อยากจะทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าออกแดดนี่โหถือว่าร้อนสุดๆเลยครับ41องศานะครับที่ชัยนาทเนี่ยครับ ก็ช่วงนี้เป็นการ แบบว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงพื้นที่นิดหน่อยนะครับก็รอติดตามชมนะครับว่าผมจะทำอะไรต่อไปนะครับ เนี่ยครับก็เดี๋ยวก็ติดต่อปศุสัตว์ในการขนย้ายนะครับขนย้ายพวก เนี่ยครับขนย้ายสัตว์ปีกพวกนี้ครับต้องไปติดต่อขอใบ เพื่อใช้ในการขนย้ายนะครับ อาจจะเปลี่ยนที่นะครับอาจเปลี่ยนที่เลี้ยงนะครับ ครับก็รอติดตามชมนะครับ เป็ดบาบารี่ก็มันอยู่ข้างในนี้ด้วยนะครับมาอยู่แก๊งน้องจ่อยครับน้องจ่อยนี่ดูดีกว่าเขาเลยนะครับนี่ครับ น้องจ่อยของเรายังอยู่นะครับผมจะไม่ขายนะครับน้องจ่อยนี่ผมจะเก็บไว้ครับ เนี่ยครับ สังเกตว่าเขาจะไม่เหมือนเขานะครับไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ มันจะป้อมๆกว่าเขานะครับน้องจ่อยครับเนี่ยครับตัวนี้ครับโยกหัวอยู่นะครับขนสวยครับเมื่อก่อนนี่ตัวน้อยกว่าเขานะครับตอนนี้ก็น้อยกว่าเขาเหมือนเดิมครับ นี่ครับก็เหลือตัวผู้นี่อันนี้น่าจะตัวผู้2ตัวครับตัวเมีย แล้วก็พวกเป็ดไก่นะครับที่เหลือ ก็ จะขนย้ายไปหมดนะครับ มันจะมีเป็ดบาบารี่ประมาณ20ตัวนะครับแล้วก็ ไก่ไข่นี่ประมาณ41ตัวนะครับแล้วก็พวกไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ลูกเป็ดนะครับที่มันออกมาใหม่นะครับลูกเป็ดบาบารี่นะครับที่ฟักธรรมชาตินะครับ พาไปดูนะครับข้างในเล้าครับนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็มีไก่น้อยนะครับ9ตัวนะครับเนี่ยครับออกมาเนี่ยครับโอ้โหไข่เบือกมันเกินการเลยครับ ฟักธรรมชาตินะครับ ตอนกลางวันผมไม่ได้เข้ามาดูนะครับ แม่เป็ดออกไปแล้วนะครับแม่ไก่มากกแทนนะครับเดี๋ยวผมก็จะย้ายไปอยู่กับพวกแก๊งๆเขาในเล้าอนุบาลนู่นนะครับสำหรับเป็ดบาบารี่นะครับ นี่ครับได้ประมาณ9ตัวครับ เป็ดบาบารี่น้อยครับออกฟักแบบธรรมชาตินะครับ ออกเองนะครับเนี่ยครับ อยู่ในนี้ครับ มีไก่น้อยด้วยครับไก่น้อยอยู่เนี่ยครับ นี่ครับไก่น้อยก็ออกครับ ก็มีเสียหายนะครับที่ไม่ออกก็มีนะครับ ไม่ได้ออก 100% นะครับ นี่อันนี้เพิ่งน่าจะเพิ่งออกมาคนยังไม่ฟูเลยครับ เดี๋ยวเราพาไปเก็บไว้นู่นครับ ไปเก็บไว้ ในที่ของเขานะครับที่ของเป็ดบาบารี่นะครับถ้าอยู่นี่กลัวแม่ไก่มันจะจิกนะครับแม่ไก่ตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องหมูจิ๋วกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเก็บเป็ดไก่ชุดนี้ไป ไว้นู่นก่อนครับ ไปไว้ที่เล้าอนุบาลครับนี่ครับเอามาไว้ในนี่แล้วนะครับนี่ครับสำหรับเป็ดน้อยนะครับ ได้10ตัวนะครับเป็ดนะครับ เป็ดได้ประมาณ10ตัวครับ เอ้ย9ตัวนะครับไม่ใช่10ตัวนะครับ9ตัวครับเนี่ยครับเอามารวมกับเนี่ยครับแก๊งเนี่ยครับเต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูลูกจิ๋วหลิวกันบ้างครับว่าโตขึ้นขนาดไหนแล้วนะครับมาดูลูกจิ๋วหลิวนะครับมันแย่งจิ๋วหลิวกินหยวกกล้วยนะครับนี่ครับ ดูครับเนี่ยครับเริ่มโตแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มมืดนะครับ6 โมงกว่านะครับ เนี่ยครับ นี่เมสซี่เข้าเล้าแล้วครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ครับตาแดงๆที่นู่นครับ เนี่ยครับ เริ่มโตขึ้นแล้วครับเริ่มกินเก่งแล้วนะครับสำหรับไอ้นี่ครับลูกของจิ๋วหลิวนะครับ ท้องมันก็เริ่มยุบนะครับเนี่ยครับ เนี่ย ก็เอาต้นกล้วยสับนะครับให้เป็นอาหารเสริมนะครับ ดู น้ำหนักก็ ไม่เยอะนะครับ ประมาณสัก3 ขีดนะครับ ประมาณนั้นนะครับ หำมันบวมนะครับหรืออ๋อไม่ใช่นะครับ มันบวมเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ4 ตัวครับยังแข็งแรงเหมือนเดิมครับ ครับ ตัวผู้ล้วนนะครับ ชาย4ครับ เนี่ยครับมันมากินนี่นะครับ นี่ครับมันมาดมนะครับเอาละครับเอาละครับกินแล้วครับ <laughs> แต่ตอนนี้ผมก็พยายามจะให้เขากินนมแม่ไปก่อนนะครับไอ้พวกนี้ก็น่าจะไม่ค่อยให้กินนะครับเพราะเดี๋ยวระบบย่อยอาหารเขาไม่ค่อยทำงานนะครับ ให้กินนมจิวหลิวไปก่อนนะครับนี่ครับมาวนๆเวียนๆอยู่ตามนมเนี่ยครับ พามาดูลูกไก่กันบ้างนะครับ ลูกไก่น้อยนะครับ นี่ครับโอ้โหเข้าไปในนี่เลย นะครับ ก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็เป็นรถแดงนะครับ Leghorn แล้วก็มี Black Australorp นะครับดำๆนี่เป็น Black Australorp ทั้งนั้นนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นลูกบาพลีนะครับเนี่ยครับ หลงมาไงไม่รู้ครับนี่ครับ แต่ดำๆนี่น่าเป็น Black Australorp ทั้งนั้นนะครับ แล้วมี Blue Australorp ตัวหนึ่งนะครับ หายไปไหนไม่รู้เนี่ยครับอยู่ตรงนี้ครับ Blue Australorp นะครับ เริ่มกินเก่งนะครับ ก็จะกกไฟไว้อย่างนี้ประมาณสักเกือบ2 สัปดาห์นะครับก่อนจะปล่อยลงดินนะครับสำหรับผมที่อนุบาลมานะครับ ก็ไม่รอดทั้งหมดนะครับ ก็มีสูญเสียบ้างนะครับ ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ ก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจการพามาเยี่ยมชมฟาร์มยามเย็นๆนะครับ แล้วก็ พามาอัปเดตลูกหมูเป็ดลูกไก่นะครับ ก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม